สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ เธอและข้าเป็นคนคนเดียวกันมาตลอด พี่ชาย ท่านเคยได้ยินเรื่องสองบุคลิกไหม กูเย่นามองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า ทางเหรียญยังคงงุนงง พูดขึ้นว่า สองบุคลิกงั้นเหรอ กูเย่นาพยักหน้า ตอนที่ข้ายังเด็ก ข้ามีบุคลิกที่แตกต่าง เนื่องจากสถานการณ์ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา บุคลิกภาพของข้าก็แตกออกเป็นสองส่วน อันที่จริงกูเย่ที่ท่านรู้จัก คือบุคลิกหลักของข้า นาเอ๋อเป็นบุคลิกรองที่สร้างขึ้น เมื่อข้ายังเด็ก ข้าสูญเสียความทรงจำ และเนื่องจากบุคลิกทั้งสองของข้า ข้าจึงกลายเป็นนาเอ๋อ หลังจากนั้นท่านก็พาข้ากลับบ้านนาเอ๋อ ค่อยๆเติบโตภายใต้การดูแลด้วยความรักของท่านพ่อ ท่านแม่และท่าน เมื่อสมาชิกในครอบครัวของข้าพบว่าบุคลิกของข้าในฐานะกูเย่ได้รับการฟื้นฟู เนื่องจากบุคลิกของนาเอ๋อได้พัฒนาบุคลิกลักษณะของตัวเองไปแล้ว มันจึงขัดแย้งกับบุคลิกหลัก เนื่องจากความแตกต่างระหว่างบุคลิกของนาเอ๋อและกูเย่ข้าเกือบจะเสียสติไปแล้วดังนั้น บุคลิกทั้งสองจึงอยู่ร่วมกันได้ กูเย่ไม่เข้าใจว่าทำไมบุคลิกของข้าจึงดื้อรั้น จากมุมมองของเธอ บุคลิกรองควรรวมเข้ากับบุคลิกหลัก หลังจากที่ตัวละครหลักตื่นขึ้นแล้ว เธอลองทำดูสักครั้งแต่พบว่าบุคลิกหลายอย่างของเธอจะล้อมรวมเข้ากับนาเอ๋อ หลังจากการรวมเข้าด้วยกัน เธอกลัวว่าอาจจะส่งผลต่อเป้าหมายในอนาคตของเธอดังนั้น เธอจึงตัดสินใจไม่รวมกับข้าในที่สุด บุคลิกทั้งสองเติบโตมาด้วยกันและนาเอ๋อก็เป็นอิสระมากขึ้น ด้วยเทคนิคพิเศษบางอย่าง พวกเรากลายเป็นคนสองคน พวกเราคือนาเอ๋อและกูเย่ที่เจ้ารู้จัก กูเย่อยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเจ้า เธอไม่เข้าใจว่าทำไมข้าถึงผูกพันกับเจ้ามาก เธอไม่เชื่อในความสัมพันธ์ของเราดังนั้น เธอจึงเดิมพันกับข้า เธอบอกว่าเธอจะเข้าหาเจ้าด้วยท่าทางธรรมดา และหลอกล่อให้เจ้าตกหลุมรักเธอ หากเจ้าตกหลุมรักเธอแสดงว่าความรู้สึกที่เจ้ามีต่อข้าเป็นสิ่งหลอกลวง นั่นแปลว่าข้าแพ้ ถ้าข้าแพ้ ข้าจะต้องละทิ้งบุคลิกของข้าและรวมเข้ากับเธอ ถ้าเธอแพ้แทน เธอจะต้องละทิ้งบุคลิกของเธอ เพื่อให้ข้าครอบครองบุคลิกหลักเมื่อเรารวมเข้าด้วยกัน ถังหลินรู้สึกงุนงงกับการอธิบาย แม้ว่าเขาจะสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างกูเย่และนาเอ๋อมาโดยตลอด แต่เขาก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่ามันจะเป็นเช่นนี้ คำอธิบายฟังดูเหมือนนิทาน ไม่สามารถแม้แต่จะถือว่าเป็นไปได้ ดูเหมือนเป็นตำนาน กูเย่นากล่าวต่อว่าในที่สุดข้าก็แพ้ ในช่วงเทศกาลหาคู่ข้าแพ้ ท้ายที่สุดเจ้าคิดแค่ว่านาเอ๋อเป็นน้องสาวของเจ้า เมื่อพิจารณาว่าเราอยู่ด้วยกันเมื่อเรายังเด็กเท่านั้น แม้ว่าข้าจะไม่พอใจในผลลัพธ์ แต่ก็ไม่มีอะไรที่ข้าสามารถทำได้ หากข้าสามารถอยู่เคียงข้างเจ้าได้ ข้าเชื่อว่าพี่ชายจะหลงรักข้าเช่นกัน แต่ทว่าข้าแพ้ เมื่อเธอพูดแบบนี้ เธอก็ยิ้มทันที ดูเหมือนเธอจะไม่เจ็บปวดเลย แม้จะเสียเธอไป ข้าแพ้แต่กูเย่ก็ไม่ชนะเช่นกัน เธอทำให้เจ้าตกหลุมรักเธอ แต่เธอก็ตกหลุมรักเจ้าด้วยเช่นกัน เมื่อเธอพูดแบบนี้ ความขมขื่นก็พุ่งเข้ามาในรอยยิ้มของเธอ เราเข้าใจกันอย่างแท้จริง หลังจากเทศกาลหาคู่สิ้นสุดลง บุคลิกของเธอและข้าดูเหมือนจะไม่ลงรอยกันอีกต่อไปดังนั้น เราจึงตัดสินใจที่จะรวมกัน เพราะข้ารู้ว่ารักเธอไม่มีวันเปลี่ยน เราเหมือนกัน เธอกับข้าจะรักคนเดียวกัน ข้าคิดว่าข้าจะต้องหายไป และกลายเป็นส่วนหนึ่งของเธออย่างแน่นอน ไม่แยกจากกันอีกต่อไป แต่ทว่า เธอไม่ได้รวมเข้ากับข้าอย่างสมบูรณ์ แต่เธอพาข้าไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ข้าเพิ่งเข้าใจเมื่อข้ารู้ว่า เธอสูญเสียความทรงจำในขณะที่ช่วยเจ้า เป็นผลให้บุคลิกของเราสื่อสารกันอีกครั้ง เธอกลัวว่าการหายไปของข้าจะทำให้เจ้าเสียใจ ความรักที่เธอมีต่อเจ้าลึกซึ้งกว่าที่ข้าคิด เมื่อถังโอหลินได้ยินสิ่งนี้ เขาก็ตัวสั่นด้วยความคิด แล้วเธอล่ะ ตอนนี้เธออยู่ไหน ปู่เย่นาถอนหายใจเบาๆพูดขึ้นว่า เจ้าจำเวลาที่เผชิญหน้ากับมิติห้วงลึกได้ไหม เมื่อมหาอำนาจแห่งห้วงลึกเข้าโจมตีเธอ เธอยอมสละบุคลิกของเธอ เพื่อปกป้องเจ้ามิฉะนั้น เจ้าจะไม่สามารถปลดปล่อยพลังของเทพเจ้ามังกรด้วยความรุนแรงเช่นนี้ได้ แม้แต่ราชาแห่งห้วงลึกก็ยังหันเหไปชั่วขณะ หลังจากนั้น เธอก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ข้าได้ครอบครองร่างกายนี้อย่างสมบูรณ์ในกรณีนี้ข้าสามารถอยู่กับเจ้าได้ แต่เธอโง่จริงๆ เรายังคงเป็นหนึ่งเดียวกัน เช่นเดียวกับที่ข้าเป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกของเธอ ส่วนหนึ่งของเธอก็อยู่ในจิตสำนึกของข้าเช่นกัน ข้าปกป้องสติของเธอ และทำให้เธอนอนหลับสนิทเพื่อพักฟื้น เธอสามารถตื่นขึ้นได้อีกครั้ง เมื่อข้าทะลวงผ่านไปยังระดับราชทินนามพรหมยุทธ์สิ่งเดียวคือ ข้าไม่แน่ใจว่าข้าจะเผชิญหน้ากับเธอได้อย่างไรในตอนนี้ ท้ายที่สุดแล้ว ความหลงใหลในเรื่องบางเรื่องของเธอนั้นแข็งแกร่งเกินไป มีปัญหาบางอย่างที่เราจะต้องเผชิญไม่ช้าก็เร็ว นั่นเป็นเหตุผลที่เราไม่สามารถอยู่กับเจ้าได้ ถังเหรินอดไม่ได้ที่จะถามว่า เจ้ากำลังพูดถึงความหลงใหลอะไร เธอจะเผชิญหน้ากับข้าใช่ไหม นาเอ๋อมองไปที่ถังเหรินอย่างลึกซึ้ง เจ้าหลงรักเธอเข้าแล้ว ข้าไม่ชอบสิ่งนี้เลยพี่ชาย ถังเหรินตะลึงเกินไป เขาไม่รู้จะพูดอะไร เป็นการดีที่สุดที่เจ้าจะอยู่ในความมืดเกี่ยวกับเรื่องนี้มิฉะนั้นจะยิ่งทำให้ความเจ็บปวดของเจ้าแย่ลงไปอีก เราจะคุยกันว่าอนาคตของเราจะเป็นอย่างไร หลังจากที่เธอตื่นขึ้นมา แต่ทว่าข้าจำเป็นต้องเตือนเจ้าในบางเรื่องในตอนนี้ เช่นเดียวกับที่เจ้าสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างกูเย่และข้าจริงๆแล้ว เราก็อยากรู้เกี่ยวกับเจ้าเช่นกัน ทำไมสายเลือดราชามังกรทองถึงอยู่ในตัวเจ้า จากการสังเกตของเรา มันคือพลังของราชามังกรทองที่แท้จริง และมันไม่ง่ายเหมือนกับการสืบทอดสายเลือด เป็นเพราะพลังของราชามังกรทองทรงพลังเกินไป จนถูกผนึกไว้ในส่วนต่างๆ มันจะถูกปล่อยออกมาเป็นขั้นๆ เมื่อความแข็งแกร่งของเจ้าเพิ่มขึ้น นั่นเป็นวิธีที่เจ้ากลายเป็นผู้ทรงพลัง แม้ว่าราชามังกรทองจะทรงพลัง แต่ก็นำปัญหาร้ายแรงมาให้เจ้าเช่นกัน มันเหมือนกับพลังของราชามังกรเงินที่กูเย่และข้าได้รับมา เมื่อนานมาแล้วเทพเจ้ามังกรได้นำกองทัพสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เข้าโจมตีเทพเจ้าในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ แม้ว่าส่วนใหญ่ของการต่อสู้เกิดจากความขัดแย้ง ระหว่างเทพเจ้าที่เป็นมนุษย์ และสัตว์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ แต่เทพเจ้ามังกรก็ต้องรับผิดชอบ เมื่อเทพเจ้ามังกรกลายเป็นเทพ มันก็มีแผนจารึกความเป็นเทพของตัวเองเช่นกัน มันควบคุมพลังแห่งการทำลายล้าง และการสร้างสรรค์ เป็นหนึ่งในพลังหลักของจักรวาล เทพเจ้ามังกรมาพบเข้าเพราะโชคช่วย แม้ว่ามันจะมีอิทธิพลที่อ่อนแอกว่าในฐานะเทพเจ้า แต่ก็ยังคงเป็นพลังพื้นฐานของจักรวาล นั่นเป็นเหตุผลที่มันทรงพลังมากในทางใดทางหนึ่ง ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของแต่ละคน ของเทพเจ้ามังกรนั้นทรงพลังมากกว่าราชาเทพผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าของอาณาจักรพระเจ้าใดๆ แต่ทว่า จักรวาลนั้นยุติธรรม เบื้องหลังพลังคือความบกพร่อง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพลังแห่งการสร้างสรรค์นั้นทรงพลังมาก เพราะมันสามารถสร้างชีวิตได้ มันยังสร้างเผ่าที่ทรงพลังที่สุดในทวีปโต้หลัว นั่นคือเผ่าพันธุ์มังกร ในขณะเดียวกันพลังแห่งการทำลายล้างก็น่ากลัวยิ่งกว่า มันเต็มไปด้วยรัศมีที่สามารถทำลายสวรรค์และโลกได้ จุดสิ้นสุดของการสร้างคือการทำลาย ส่วนจุดสิ้นสุดของการทำลายคือการสร้าง พลังทั้งสองนี้เสริมซึ่งกันและกันดังนั้น จึงมีบุคลิกภาพศักดิ์สิทธิ์สองแบบในเทพเจ้ามังกร เช่นเดียวกับที่กูเย่และข้าเป็นตอนนี้ สิ่งเดียวคือมันเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่สำหรับเทพเจ้ามังกร บุคลิกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง และมีพลังเท่าเทียมกัน บุคลิกภาพแห่งการสร้างจะควบคุมความรู้สึกของเทพเจ้ามังกรในจักรวาลทั้งหมด และควบคุมพลังต้นกำเนิดของจักรวาล ในขณะเดียวกัน มันก็ถูกควบคุมโดยภูมิปัญญาและเหตุผลของเทพเจ้ามังกรด้วย ในทางกลับกัน บุคลิกภาพแห่งการทำลายล้างจะควบคุมพลังในการทำลายสวรรค์และโลก และร่างหลักของเทพเจ้ามังกร แต่ทว่ามันถูกควบคุมโดยคุณสมบัติที่ดุร้าย พูดง่ายๆก็คือ เทพเจ้ามังกรสามารถแบ่งออกเป็นเทพเจ้ามังกรที่ฉลาดและมองการไกล และเทพเจ้ามังกรดุร้าย ต่อมาเมื่อเทพเจ้ามังกรพ่ายแพ้ในการต่อสู้ของอาณาจักรพระเจ้า มันถูกแยกออกเป็นราชามังกรทองและราชามังกรเงิน ราชามังกรเงินสามารถหลบหนีได้ ในขณะที่ราชามังกรทองถูกขังอยู่ในอาณาจักรพระเจ้า เป็นเพราะราชามังกรทองเป็นบุคลิกอันสูงส่งของเทพเจ้ามังกร สิ่งเดียวที่เราไม่รู้ก็คือพลังของราชามังกรทองมาอยู่ในร่างของเจ้าได้อย่างไร พลังของมันทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเจ้ามีพลังมากกว่าวิญญาจารย์ในระดับเดียวกันอันที่จริง เจ้าไม่เคยสามารถควบคุมพลังหลักของราชามังกรทองได้ ซึ่งก็คือความดุร้ายของมัน ราชามังกรทองน่ากลัวที่สุดเมื่ออยู่ในป่าในสภาพเช่นนี้ แทบจะไม่สามารถย่อท้อได้เลย ในตอนนี้เพราะความแค้นที่เจ้ามีอยู่ในใจ เจ้าจึงกระตุ้นลักษณะพื้นฐานของราชามังกรทองให้ปรากฏขึ้น นั่นทำให้เจ้ามีความแข็งแกร่งในการต่อสู้ และยังปลดปล่อยเขตแดนสังหารนรกที่น่ากลัวที่สุดของราชามังกรทองออกมาอีกด้วย ภายในเขตแดนนี้ การฆ่าและการทำลายล้างทั้งหมดจะถูกแปลงเป็นพลังของราชามังกรทองกล่าวอีกนัยหนึ่ง คือยิ่งฆ่าและทำลายมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้น มันอาจจะหยุดจนกว่ามันจะทำลายโลกทั้งใบ เมื่อจิตสำนึกของเจ้าถูกครอบงำด้วยพลังที่ดุร้ายนี้ เจ้าจะกลายร่างเป็นราชามังกรทองผู้ดุร้ายที่รู้แต่เรื่องการทำลายล้าง สติของเจ้าคงถูกกลืนเข้าไปในตอนนั้นในแง่หนึ่ง เจ้าจะถูกราชามังกรทองยึดครอง ถังโอเหรนสูดลมหายใจเย็น การวิเคราะห์ของกูเย่นานั้นแม่นยำยิ่งกว่าผู้อาวุโสถัง เขาไม่เคยคาดคิดว่าความโกรธชั่วขณะของเขาอาจทำให้เขาถูกครอบงำโดยราชามังกรทอง มันน่ากลัวเกินไป กูเย่นามีท่าทางไม่พอใจพูดขึ้นว่า เหตุผลเดียวที่ข้าสามารถปลุกเจ้าได้ในครั้งนี้ก็คือเจ้าไม่แข็งแกร่งพอ เจ้าเพิ่งอยู่ในระยะเริ่มต้นของการผสมผสานกับความดุร้ายนี้ ถ้ามันนานกว่านี้ หรือถ้าเจ้าแข็งแกร่งขึ้น ข้าก็คงทำแบบนั้นไม่ได้เช่นกัน เมื่อถึงเวลานั้น เจ้าจะต้องอาละวาดไม่รู้จักจบสิ้น เพื่อทำลายทุกสิ่ง หากปราศจากพลังแห่งการสร้าง เจ้าจะจบลงด้วยการทำลายโลกทั้งใบ เจ้าอาจทำงานหรือทำลายจักรวาลทั้งหมด จนกว่าเจ้าจะถูกทำลายเช่นกัน เจ้าจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่สุด หากพลังแห่งการสร้างสรรค์ไม่จำกัดพลังแห่งการทำลาย ถังโอเหรนมองไปที่กูเย่นาถ้าอย่างนั้นข้าควรทำอย่างไร กูเย่นาตอบว่า เจ้าต้องควบคุมอารมณ์ของเจ้าเอง ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร เจ้าไม่สามารถปล่อยให้ความคิดชั่วร้ายในใจของเจ้า มีอำนาจเหนือกว่าได้นอกจากนี้ เจ้าไม่ควรฆ่ามากเกินไป อย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่าปลดปล่อยพลังของราชามังกรทองในตัวเจ้าอีก เมื่อพลังของราชามังกรทองถูกปลดปล่อยออกมาอย่างสมบูรณ์ เจ้าจะถูกกลืนกินโดยเจตนาชั่วร้ายในใจของเจ้า ไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งเพียงใดราชามังกรทองก็จะครอบครองร่างกายของเจ้า คิ้วของถังโอเหรนขมวดเข้าหากันแน่น แต่ผนึกในตัวข้าต้องถูกเปิดผนึกเมื่อเวลาผ่านไป มันไม่ใช่สิ่งที่ข้าควบคุมได้ ถังโอเหรนพยักหน้าเล็กน้อย ข้ารู้ กูเย่และข้าครอบครองพลังของราชามังกรเงิน ซึ่งเป็นพลังแห่งการสร้างสรรค์ของเทพเจ้ามังกร เมื่อพลังของเราแข็งแกร่งขึ้นในระดับหนึ่ง เราอาจสามารถช่วยเจ้าควบคุมพลังนั้นได้ แต่เราไม่สามารถทำมันได้ในตอนนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าจะให้สิ่งนี้กับเจ้ากูเย่ จะรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ เราจะหารือกันต่อไปเมื่อเธอตื่นขึ้น กูเย่นาหมุนข้อมือของเธอ และวัตถุรูปร่างคล้ายกับลูกบอลที่ห่อหุ้มด้วยหมวกแสงสีน้ำเงินเย็นเยียบ ก็บินไปหาถังโอเหรน กูเย่นาทำสัญลักษณ์มือและเกล็ดมังกรเงินที่ห้อยอยู่ที่คอของถังโอเหรนก็ส่องแสงทันที มีแสงวาบและลูกบอลแสงสีน้ำเงินเยือกแข็งตกลงบนเกล็ดมังกรเงิน เกล็ดส่องแสงประกายแวววาวเมื่อสีเงินสีขาวดั้งเดิมเปลี่ยนเป็นสีที่สวยงาม ความรู้สึกเย็นเยือกพุ่งเข้าสู่ร่างกายของถังโอเหรน มันทำให้เขาสบายใจอย่างอธิบายไม่ถูก แก่นแท้ของเลือดที่เพิ่มขึ้นของเขา และแม้กระทั่งความเจ็บปวดที่แผดเผา ในตัวเขาถูกระงับอย่างมากเพราะมัน แต่ทว่าร่างกายของถังโอเหลนก็แข็งขึ้นเล็กน้อย เพราะความหนาวเย็น นั่นคือไข่มุกเทพเจ้าน้ำแข็งมารวมเข้ากับเกล็ดของเราที่กูเย่มอบให้เจ้า มันช่วยระงับอารมณ์ชั่วขณะได้ มันสามารถช่วยระงับความรุนแรงในใจของเจ้า ด้วยความเย็นชั่วนิรันดร์และมันจะเป็นประโยชน์ในการฝึกฝนของเจ้าด้วย ขณะที่เธอพูดแบบนี้กูเย่นา ก็ละลายน้ำแข็งออกจากตัวเธอ ข้าได้รบเกล็ดของเจ้าแล้ว เกล็ดของเจ้านี้ มีรัศมีที่รุนแรงที่สุดหากปราศจากมัน ความดุร้ายและการทำลายล้างของราชามังกรทอง ก็ไม่อาจกลับคืนมาได้อย่างสมบูรณ์ เกล็ดทองคำรูปเพชรมีเหลี่ยมคม ดูเหมือนจะมีหัวของมังกรทองตัวเล็กอยู่ด้านบน มันห้อยอยู่รอบคอของกูเย่นา และไม่มีการปกปิดเสื้อผ้าใดๆ มันส่องแสงระยิบระยับกับผิวที่ขาวราวกับหิมะของเธอ ทางโอเหรนอดไม่ได้ที่จะจ้องมองภาพเบื้องหน้าของเขา เจ้ามองอะไร กูเย่นาจ้องมองไปที่เขาขณะที่เธอหน้าแดง แต่ทว่า เธอยังคงย่อตัวลงและกอดถังโอเหรนไว้แน่น ความเย็นเยือกที่หน้าอกของเขาเริ่มเย็นลง ชั้นน้ำแข็งปกคลุมร่างของพวกเขา ท่ามกลางการลุกรานของความหนาวเย็น ความอ่อนล้าอย่างรุนแรงคืบคลานเข้ามาหาเขาและถังโอเหรนก็หลับสนิท2 วันหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปแต่ทว่าหลี่หยุนเชอก็ยังไม่สามารถสงบสติอารมณ์ลงได้ ฉากอาละวาดของมังกรโลหิตยักษ์ที่ทำลายหอจิตวิญญาณ ได้ฝังลึกอยู่ในจิตใจของเขา อัครพรหมยุทธ์ถูกทำลาย และดูเหมือนไม่มีพลังที่จะต่อสู้กลับ หอจิตวิญญาณทั้งหมดนี้เป็นสำนักงานใหญ่ของหอจิตวิญญาณ ในทวีปเทียนโต มีผู้รอดชีวิตเพียง1 ใน 3ของจำนวนประชากรดั้งเดิม เหล่านี้คือผู้ที่ตอบสนองและวิ่งเร็วพอ การทำลายสาขาหอจิตวิญญาณที่นี่ทั้งหมดทำให้เกิดความโกลาหลไปทั่วอาณาจักรเทียนโต พลเมืองของอาณาจักรเทียนโตหวาดกลัวมากจนบางครั้ง พวกเขาจะวิ่งหนีจากเงาของตัวเอง เมืองอยู่ภายใต้การรักษาความปลอดภัยสูงสุด ด้วยตัวตนของหลี่ยุนเชอในทวีปเทียนโตเขาจะไม่มีปัญหาในการปกป้องถังโอเหลนและคนอื่นๆที่เข้ามา พวกเขาจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการถูกสอบสวนเช่นกันแต่ทว่ามังกรโลหิตขนาดยักษ์ยังคงตามหลอกหลอนเขา เขาไม่มีวันลืมการจ้องมองที่ดุร้าย รัศมีที่น่าสะพรึงกลัวทำให้จิตวิญญาณของเขาตกตะลึง เห็นได้ชัดว่าเป็นสัญญาณของถังโอเหลนที่สูญเสียการควบคุม เขาไม่ทราบว่าเจ้าสำนักของสำนักถังมีความแข็งแกร่งที่น่ากลัวเช่นนี้ เขาคิดว่าถังโอเหลนสามารถเอาชนะพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดได้ในตอนนั้น สำหรับเขาที่มีความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ ถือเป็นข่าวดีสำหรับถังอูหลินและสำนักถังแต่ทว่า เขาจะนำหายนะมาหากเขาไม่สามารถควบคุมพลังนี้ได้ ไม่สะดวกอย่างยิ่งที่จะติดต่อกับทวีปโต้หลัว จากทวีปเทียนโตสามารถทำได้โดยใช้อุปกรณ์พิเศษและทรัพยากรจำนวนมากเท่านั้น นอกจากนี้ยังสามารถทำได้ในเมืองเทียนโตเท่านั้น หลี่หยุนเชอหมดปัญญาในขณะที่จะจัดการกับเรื่องนี้สำหรับตอนนี้เขาไม่มีเวลาติดต่อพรหมยุทธ์มากรักในตอนนี้ สิ่งที่ทำให้เขากังวลมาก คือเจ้าสำนักถังได้หายตัวไป เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับถังโอเหรนเขาได้ยินจากคนที่มาพร้อมกับเจ้าสำนักเท่านั้น ว่ามีบางอย่างผิดปกติกับพ่อแม่ของเขา และเขาพบสมาชิกของสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ในหอจิตวิญญาณ คิดว่าหอจิตวิญญาณจะสมรู้ร่วมคิดกับสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก่อนหน้านี้เป็นเพียงการคาดเดา แต่ตอนนี้ได้รับการยืนยันแล้ว พวกเขายังสามารถยืนยันได้ด้วยสิ่งนี้ว่า โรงเรียนสื่อไหลเคอร์และสำนักงานใหญ่ของสำนักถัง ถูกทำลายโดยกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับ 12 ที่มีความเกี่ยวข้องกับหอจิตวิญญาณ แต่ทว่า ทั้งหมดนี้ไม่ได้มีผลกระทบที่ทรงพลังเท่ากับมังกรโลหิตยักษ์ เขาไม่ใช่คนเดียว เขาเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ที่นั่นจะไม่มีวันลืมฉากนี้ มันน่าตกใจเกินไปจริงๆ ราชวงศ์ของทวีปเทียนโต ในตอนแรกไม่พอใจกับถังโอเหลนและคนอื่นๆ ที่ไม่ไปเมืองเทียนโตหลังจากที่พวกเขามาถึง หลี่หยุนเชอก็ปวดหัวเช่นกันในฐานะผู้ไกล่เกลี่ยแต่ทว่า ราชวงศ์ของจักรวรรดิได้เงียบลง หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมืองคลื่นวิญญาณ หลี่หยุนเชอ ได้บอกจักรวรรดิเทียนโตว่าตัวแทนของสำนักถางมีเรื่องส่วนตัวที่ต้องจัดการในเวลานี้ก่อนที่จะไปเข้าเฝ้าราชวงศ์ในเมืองเทียนโต เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ